เอาจริงนะเดี๋ยวตายอีกรอบนึงเดี๋ยวเอาจริงนะคนดูเดี๋ยวผมเอาจริง มาแล้วผมบอกเลยผมเอาจริงสบตาตั้งใจเล่นในทีม
ยืนนิ่งไม่ได้เลยของมี
เออ
thank you น้องปัญญา
First blood.
เว้ย
ว้าว
โอ้ย
โอเคก็ผมก็ไปรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็จะมีกิจกรรมมาบอกครับอันนี้ก็จะเป็นชุดพี่ตูนนะครับกลับมาแล้วนะครับทุกคนหรือว่าเขาเรียกว่าอาทิวรานะครับเป็นเซตนะครับอาทิวรานะครับทุกคนก็กิจกรรมนี้จะเข้าตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับถึง 26 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับคาตานะสุดพิเศษนะครับลายโคตรเท่นะครับสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับนี่เลยเป็นลายนี้นะครับเอฟเฟกต์สีม่วงนะครับตรงดาบก็จะเป็นแบบมีลายอักขระนะครับแล้วก็ตรงด้ามมันจะเป็นแบบสีดำๆทองๆนะครับประมาณนี้ โคตรเท่นะครับสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นี่นะอย่างที่ผมถือเลยนะทุกคนแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับทุกคนเตรียมพบกับการร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ของ Free Fire นะครับทุกคนก้าวสู่ generation ใหม่นะครับทุกคนใส่รหัสผ่านเพื่อปลดล็อกนะครับอันนี้คือคำใบ้นะครับว่า Free Fire จะ collab กับอะไรถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น BTS นะครับทุกคนรอติดตามชมกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับเกม Free Fire นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรับชมคลิปกันต่อเลยครับทุกคน ดีนะสวัสดีนะ สวัสดีทุกคนนะ มาไม่เดี๋ยวจะไปตายนะโอ้โหกูรู้จักทรงละรอบนี้น่าจะถ้าให้ก็ 3-0 น่าจะโดน 4-0 น่ะแต่ไม่เป็นไรทำได้ไปวิ่งไปตายเลยน้อง
อย่าซื้อของนะพี่อย่าซื้อของนะอย่าซื้อของนะ
อย่าซื้อของ
เปลืองตังค์เป็น
ไปตายเลยน้องเราไปตายเลยเฮ้ยเราตายวงดีกว่าเราอย่าไปให้เขายิง
ตายวงดีกว่าไหม ถ้าเขายิงเขาจะได้ตังค์กันดิ
ได้ขอมาพี่จัดให้ขอมาพี่จัดให้เราจะให้เขาก่อน 3-0 แต่ผมรู้จักทรงแม่งน่าจะ 4-0 แหละ
ได้พี่ ลูกผมจะเข้าพี่ <laughs> แหละโอ้มันยิงผมทำไมล่ะ
แรงแกน100 ดาวแล้ว แรงแกนเกือบ
เราเปิดเรื่อยๆครับเดี๋ยวเปิดเรื่อยๆ
100 ดาวอ่ะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเองชนะแพ้ให้ 20นะพ่อโอเค20ก็เอา20ดาวก็เอาเอาหมดครับช่วงนี้ยุคใครเนาะ
ไหวนะพี่ไหวนะ ดู
เอาหมดนะตอนเนี้ย
<laughs> เอาหมดอะผมบอกเลยเอาหมด
เกมนี้มีปืนอะไรบ้างวะเนี่ย
เอาหมดนะ ฝ่ายตรงข้ามปั๊มดาวคนดูฝ่ายตรงข้ามเขาปั๊มดาวด้วย เขาปั๊มดาวนะเขาปั๊มดาวนะ
แจ้งแบนอย่าลืมแจ้งแบนนะครับเนี่ยดาวเรียงกันเลยอะครับ
เราปั๊มให้เขานี่เราไปตายให้เขานี่ให้เขาปั๊มดาว เอาจริงนะเราตายอีกรอบนึงเดี๋ยวเอาจริงนะคนดูเดี๋ยวผมเอาจริง มา
มาถึงเวลา
ได้เวลาฮีโร่
กูมีปืนเล่นบ้างวะเนี่ย
ไหวบ่นอ
กูมีปืนเล่นบ้างวะเนี่ย
แม่งแต่ละปืนก็ปืนดีเหลือเกิน
ไหวบ่เนาะ มันไม่มีปืนดีอะพี่
โอ้ปืนสุดยอดไม่เล่นยู
แล้วหลังซื้อมาจากไหนจากพ่อค้าครับ ผมมีพ่อค้าประจำซื้ออยู่เอาหลบติดปากเอาจริงแล้วนะผมเอาจริงแล้วนะ
ถูก
ผมเอาจริงละตั้งใจเล่นในทีม
ไป
ได้เลย
แต่ผมดูจากทรงน่าจะ 4-0 ป่ะ
<chuckles> โอ้ยจะขึ้นยิงออก <chuckles> นั่นแหละ <chuckles>
จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้จออย่างไวเลย
เฮ้ยพี่โก้ขวามือบ้านขวามือมีหลังสีฟ้าไอหลังที่มันมีจานดาวเทียม
อะไรอะ
บนหัวพี่เลยบนหัวพี่เลย
ไอหลัง เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยยืนนิ่งไม่ได้เลยของมีไปพี่น้องปัญญา
เออ
เว้ย
เฮ้ยเจอหน้าผมเลยพี่แก
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่หลังเข้าพี่ ข้างหน้าพี่เจอนะพี่เจอ
หน้าผมเลย
โอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดนตรงพี่มี
ดาวหนึ่ง ดาวดาวตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ตรงผมไปแล้ววิ่งไปแล้วน้อง
ไป
เฮ้ย
สวย
มาดิ
เอาจริง
ผมส่งไปแพ้ลาบาดนี่
อันนี้แรง 44 แรงครับเมื่อกี้ผมต่อยเขา3-0เกมนี้ผมเอาจริง
ถูก
แล้วผมบอกเลยไม่มีทางแพ้
ถูก ถูกกี่ดาวนะพี่
39ไม่มีทางแพ้เอาจริง
เป็นก่อนเป็นก่อน
คนนี้ตี90
ครบรอบอะไรยี่9999อะไรยี่999 อะไรยี่
อยู่คอนเทนเนอร์เลย
โอเคเราจะไม่แพ้ครับคนดูเราจะเอาจริง
เออล่วง
เออพี่ตรงที่เดิมตรงน้ำเลย
โอ้ยแม่งเอ้ยล่างไงอะเปลี่ยนผิดปืนที่หายเมื่อกี้มีหัวแตกนะพี่บอกเลย
สองควง
เจ็บ
พี่เห็นปะเจ็บมาก90 30 3 เมตรใช่พี่ใช่
ตรงจุดหรอพี่แก ระเบิดลูกนี้แหละไม่ตายก็เลี้ยงไม่
โอ้ย
โอ้โหคอนเทนเนอร์
โตอะ
น้องดาวน้องดาวพี่ สวยพี่สองตัวแล้วผมดัน เฮ้ยข้างหน้าผมปะ โอ้ยข้างผมไม่ตาย
เอ้ยเข้าหัว300
สวยพี่ ข้างหน้าผมตัวเดียว ผมเองผมเองไอ้ผมเอง
เอา
นี่ไหนพี่
ว้าว
โอ้ย
เอาไปสองนัด เอาไปสองนัด
มาดิ
สองนัดพอคนดูเมื่อกี้แล้วผมบอกเลยผมเอาจริงสบตา
<laughs>
อะไร999อะไรกันครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้
คืออะไรอ่ะ999
อะไร9 เดือนอะไร ซ้ำสิอะไรโอ้
<laughs> เอาแล
อะไรเมื่อกี้กด้ผิดครับไม่ได้ซ้ำครับ
ว เอาแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ซ้ำครับ
เฮ้ย พี่โก้ขวามีตัววิ่ง
ข้ามมาหรอข้ามมาบ้านไม้เราหรอ
ใช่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 
อย่าดิตาผมมี น็อก ลูกเขาบ้านโส ลูกนี่แหละเป็นไงตัวปิ๊กแหละสเต็ปนะคนดูสเต็ปไม่มีใครใช้นะสเต็ปนะผมบอกเลย
เฮ้ย มันเห็นในบ้านแวบๆคนอยู่
ในบ้านมี
ดาวหนึ่ง
สวยพี่โก้
ไป ยิงไป
สวยพี่
โอ้ยแล้วปืนเป็นไรเฮ้ยไปอีกโต๊ะ พี่มาน้อง
เขาลากไงอ่ะเออ
ทำไงอะทำไงทำอะไรน้องผมทำอะไรไปไหน น็อกน็อก
พี่โก้หัว พี่โก้ไหวไหม
น็อก
เจ็บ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 สวย
เดี๋ยว
หมดไปก่อนแม่ง
ตัวหนึ่งอยู่ไหนพี่ ตรงเพื่อนปะ
มันอยู่นี่ใช่ไหม เจ็บมากพี่
เป็นหัวใจ
ตาย
ระวัง
เล่นเกมเล่นเราเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับ
ใช่
อย่าไปซีเรียสนะครับทุกคนอย่าไปอาละวาดเบอร์ไวนะครับมันไม่ดีผมก็จะเป็นตัวอย่างให้คนดูนะครับ
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีใครบายบายนะเมื่อกี้
ไม่มีครับไม่มีใครตะโกนไม่มีอะไรเลยนะครับ
ไม่มีใครตะโกนทั้งนั้นครับ
ในดังอ่ะแคนซูเปอร์ดังละ
อายุ19ครับเอ้ยอายุ16ครับตอนนี้หน้าเด็กครับหน้าเด็กอายุ16ครับ
อืม
เอาละที่นี่แหละจะ 4-3 หรือจะ 4-3
ฮะ
นี่ไงมันหรือเราใครจะสี่
พี่โก้นึกภาพโก้นึกภาพดาวที่มันลอยมาพี่
แต่ผมขอสี่แล้วกัน เอาแหละ
ดาวที่มันลอยเข้ามา
เฮ้ยเสียงฝั่งด้านหลังมีเสียง
มันจะเด้งขึ้น
เจอสเต็ปปาระเบิดผม วิ่งมาพอดี ตาม ไม่โดน บ้านซ้ายน่าจะเยอะอยู่
ฝั่งตรงข้ามไม่โผล่เลยอะ
กลัวดิหวันดิ หวันพี่ไอ้น้อง
ใจเขาเต้นแบบใจแบบฝั่งตรงข้ามแบบเต้นตุ๊บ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 
เอ้ยผมมีโดน
ปล่อยเลย เอาละ
ตอนเนี้ยจุดแค่ขึ้น
โอ้เชิด
โอ้โว้ว โว้ว
โอ้ fucking cheat โอ้ยอ่ะ
ผมบอกเลยมีหายอ่ะ
มาเลยมารวมเลย เห็นล้าเหลี่ยมนั้นเลย
เดี๋ยวพี่เจ็บดาว
กับดาวหนึ่งสวย
ต่อย
สวย
First blood.
ดาว
เฮ้ย มาดิ
เฮ้ยเรียบร้อย อือหือ
30 เอ้ย 30 4 3
อือหือ
มันเอาจริงๆมันเอาจริงๆเป็นไงล่ะพี่จัดให้แล้วนะ
อืม อืม อืม
ชิวๆเลยนะเนี่ย
อืม ไหนอ่ะเออ
มันตึงจริงๆอันนี้ขนาดต่อให้เขาแล้วนะครับ